ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยสาม เขตแดนสองขั้ว ค่ายกลการรวบรวมวิญญาณมีมากมายในตลาด แม้ว่ามันจะมีมูลค่ามหาศาลแต่มันก็ไม่ได้น่าตกใจพอ ข้าว่าแผ่นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายมวลสารนั้นก็ไม่เลวเลย และแผ่นค่ายกลหลอมละลายก็ดีมาก แต่สิ่งที่ทำให้ข้าตกใจมากที่สุดก็คือแผ่นจานสายโลหิตที่ท่านปรมาจารย์นำออกมาเมื่อครั้งก่อน ถ้าท่านปรมาจารย์สามารถเอาแผ่นจานโลหิตมาให้เราได้จริงๆ ข้ามั่นใจว่าข้าจะสามารถกดทับหอการค้าเทียนตงได้ เราสามารถสัญญาได้ว่ากำไรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับวงเวทโลหิต เป็นของท่านอาจารย์ และเราจะไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมใดๆ ถ้าแผ่นจานค่ายกลสายเลือด ถังซานพูดอย่างลำบากใจ พี่สวี วันนั้นท่านได้ยินปรมาจารย์พูดไว้ว่า การสร้างแผ่นจานค่ายกลสายเลือดนั้นยากเกินไป อัตราความล้มเหลวสูงมาก ทั้งยังต้องใช้ความพยายามและราคามหาศาล โดยเฉพาะตอนนี้ยังขาดโลหิตหายาก ดังนั้นฉันไม่สามารถรับประกันได้ สวีจือหรานขมวดคิ้วแน่น ข้าเข้าใจแล้ว ถ้าไม่ได้จริงๆแผ่นดิส teleport ก็โอเค เพราะยังไงก็ไม่เคยปรากฏในตลาดมาก่อน ถังซานกล่าว พี่สวีท่านเห็นอย่างไรบ้าง ท่านรีบหาแก่นแท้สายเลือดล้ำค่ามาให้ข้า แล้วข้าจะส่งต่อไปยังปรมาจารย์ และขอให้เขาลองสร้างแผ่นข่ายพลังโลหิต ถ้าประสบความสำเร็จข้าจะให้คุณประมูล ค่าใช้จ่ายของสายเลือดบริสุทธิ์จะถูกหักออกจากเงินที่ได้จากการประมูล สำหรับพระอาจารย์แล้ว เขาสามารถทดลองกับวัตถุดิบที่ได้มากกว่านี้เท่านั้น ดวงตาของสวีจือหรานเป็นประกาย นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งเช่นกัน ข้ากำลังค้นหาแก่นแท้โลหิตหายากสำหรับปรมาจารย์พอดี แต่เจ้าเองก็ทราบดีว่าสำหรับทุกเผ่าพันธุ์แล้ว ของสิ่งนี้เป็นข้อห้ามและไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ แถมราคายังสูงอีก ถังซานชำเลืองมองเขาแวบหนึ่งเอ่ยว่า พี่สวี อันนี้ล้วนแล้วแต่ท่านทั้งนั้น แต่ข้าอยากจะเตือนคุณว่า ข้าไม่สามารถหยุดเด็กที่จะจับหมาป่า คุณคิดเอาเองเถอะ อย่างไรก็ตาม เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วที่จะถึงงานประมูล สวีจือหรานถอนหายใจ ข้าจะกลับไปรายงานเรื่องนี้ ข้าไม่สามารถดูแลกิจกรรมที่ศาลบรรพบุรุษได้อย่างดีเลย น้องชูรา ทางพระอาจารย์รบกวนท่านช่วยติดต่อให้ก่อน คุณรอข่าวจากผม แล้วพวกเจ้าตอนนี้พักอยู่ที่ไหน ถังซานกล่าวว่า เราพักที่โรงแรมเสือขาว อย่างไรก็ตามค่าห้องพักที่นั่นแพงเกินไป เราวางแผนที่จะกลับไปหลังจากการต่อสู้แบบทีมจบ สวีจือหรานตอบอย่างไม่ลังเลว่าค่าห้องไม่นับว่าเป็นอะไร ทางหอการค้าเรามีราคาพิเศษอยู่ ทางนี้ข้าจะให้คนกลับไปเป็นเพื่อนพวกเจ้า ที่หลังพวกเจ้าจะจ่ายค่าเช่าให้หอการค้าจัดการเอง หลังจากการประมูลครั้งใหญ่จบลงแล้วพวกคุณก็ค่อยกลับไปก็ได้ เมื่อได้ยินสวีจือหรานพูดเช่นนี้วูปิงจี้ก็อดยกนิ้วโป้งให้ถังซานไม่ได้มันช่วยประหยัดเงินได้ดี ได้ครับพวกเราทุกคนรับฟังพี่สวีถังซานกล่าว เมื่อกลับมาถึงร้านหลิงซีสวีจือหรานก็จัดรถและอสูรกวางแรดให้กลับไปโรงแรมกับพวกถังซานทันที เขามีเรื่องต้องทำมากมายและจัดการเรื่องต่างๆของถังซานและคนอื่นๆและที่สำคัญที่สุดก็คือการร่วมมือกับปรมาจารย์ค่ายกลการใช้แก่นแท้ของสายเลือด ที่หอการค้าจัดเก็บไว้ไม่ใช่เรื่องเล็ก โดยเฉพาะสายเลือดระดับสูงซึ่งทั้งหมดเป็นสินทรัพย์หลัก สำหรับพวกถังซานแล้วค่าที่พักต่อจากนี้มีคนรับผิดชอบแน่นอนว่าย่อมดีที่สุด การต่อสู้แบบทีมครั้งนี้นอกจากถังซานและตู้ไปแล้ว การเก็บเกี่ยวของทั้งสามคนที่เหลือส่วนใหญ่ก็คือดูดซับปราณวิญญาณฟ้าดินที่เข้มข้นมากมาย เมื่อกลับมาถึงโรงแรมทุกคนก็กลับไปที่ห้องและฝึกฝน เหลือเวลาอีก แปดถึงเก้า วันก่อนที่งานประมูลจะสิ้นสุดลงพวกเขาก็จะกลับเมืองเคเรอีในช่วงนั้น ถังซานกลับมาถึงห้องของตนเองปิดประตูสายตาก็เปลี่ยนเป็นจดจ่อ นับตั้งแต่ออกจากสวนนรกความสนใจของเขาก็จดจ่ออยู่กับตราประทับสองรอยของเขา อันดับหนึ่งย่อมเป็นเนตรสวรรค์ที่เฉียบคมเขาตั้งชื่อเขตแดนนี้ว่าสองขั้ว และเขตแดนสองขั้วที่ทั้งโชคดีและโชคร้ายอยู่ร่วมกัน อีกอันอันคือตราประทับคริสตัล ตอนที่ออกจากสวนนรกสิ่งที่ทำให้ถังซานประหลาดใจก็คือเขตแดนสองขั้วไม่มีปฏิกิริยาใดๆคล้ายกับสถานการณ์ภายในสวนนรกเขายังไม่ได้ลองปลดปล่อยเขตแดนเพื่อดูผล ตราประทับคริสตัลกลับมีปฏิกิริยาชัดเจน เวลานี้ตราประทับคริสตัลพลันเย็นเฉียบในจุดตันเถียนของถังซานพลันร้อนเผาสั่นไม่หยุด ราวกับกำลังประสบกับอะไรบางอย่างในขั้นตอนนี้เขาเพียงแค่ดูดซับพลังฟ้าดินจากโลกภายนอกผ่านตัวเขาเท่านั้น ไม่ได้ทำอันตรายต่อตัวของถังซานแต่อย่างใด ถังซานเตรียมใช้พลังจิตตลอดเวลาเพราะกลัวว่าราชามารคริสตัลจะทำอะไรกับตนเพราะตราประทับ แต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ยินเสียงของราชามารคริสตัล และเขาไม่พบกลิ่นอายและจิตสำนึกของราชามารคริสตัลมันเพียงแค่เปลี่ยนตราประทับเท่านั้น ไปที่ภูเขาคริสตัลศักดิ์สิทธิ์และบอกทุกอย่างกับราชาอสูรคริสตัลหรือปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้น ถังซานเลือกอย่างหลังเขายังมีความลับมากมาย การที่ไม่เห็นราชามารคริสตัลก็จะดีกว่าเพื่อไม่ให้ถูกเปิดเผยมากขึ้น เขาไม่ได้วางแผนที่จะไปปีนเขาอีกสองสามวันนี้ตำหนักคริสตัลและพระราชวังจิ้งจอกสวรรค์สร้างความตื่นเต้นให้กับเขาอย่างมาก เมื่อรวมกับเขตแดนที่ได้รับมาใหม่และรอยประทับคริสตัลยังไม่ชัดเจนเขาตัดสินใจที่จะรออีกสองสามวันก่อน อย่างไรก็ตามก่อนที่จะออกเดินทางไปพระราชวังของจักรพรรดิเทียนจริงมันยังคงพักผ่อนอย่างแน่นอน นี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของการเดินทางครั้งนี้ส่วนทางสมาคมการค้าหลิงซีจะเอาโลหิตบริสุทธิ์ออกมาได้หรือไม่ ถังซานไม่ได้กังวลแม้แต่น้อยเดิมทีเขาไม่แน่ใจนักแต่ดูจากท่าทางของสวีจือหราน และความขัดแย้งกับชายที่ชื่อเจ้าอ้วนจอมโกหกเขามั่นใจว่าหอการค้าหลิงซี จะให้การสนับสนุนปรมาจารย์ด้านข่ายมนต์มากขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนจะสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความกล้าของพวกเขาแล้ว ถังซานขังตัวเองไว้ในห้องฝึกถังซานผ่อนคลายลงนั่งสมาธิอยู่พักหนึ่ง ปรับสภาพร่างกายจากนั้นก็เตรียมทดลองกับเขตแดนสองขั้ว เขาเคยครอบครองพลังเขตแดนดังนั้นเขาย่อมรู้ดีถึงบทบาทของพลังเขตแดน หากใช้เขตแดนที่แข็งแกร่งได้เป็นอย่างดีพลังโดยรวมจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความสามารถในการควบคุมอากาศของเขตแดนสองขั้ว ในศาลบรรพบุรุษเขาไม่กล้าใช้มันง่ายๆเพื่อหลีกเลี่ยงการปลุกจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ แต่หากเขากลับมาที่เมืองเทเรยีมันจะแตกต่างกันออกไปทะเลกว้างใหญ่สามารถกระโดดได้ เขาค่อยๆฉีดพลังทางจิตวิญญาณทีละเล็กทีละน้อยเพื่อกระตุ้นเขตแดน ไม่มีจิ้งจอกสวรรค์สี่หางปรากฏตัวร่างกายของถังซานเป็นศูนย์กลาง ภายในรัศมีสามเมตรมีแสงสีขาวจางๆปรากฏขึ้นมาชั้นหนึ่ง แสงสีขาวนี้ไม่รุนแรงมากถ้าอยู่ในโลกภายนอกตอนกลางวันอาจจะหาไม่เจอด้วยตาเปล่า แต่เมื่อแสงสีขาวปรากฏขึ้นถังซานก็รู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ในการรับรู้ของเขาร่างกายของเขาราวกับมีแสงสีขาวและสีทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงสีขาวและสีทองอันรุนแรงทำให้ตัวเองตกใจ โชคลาภนี้ โชคของข้าเหรอ จากเนตรสวรรค์ที่เฉียบคมเขาสามารถมองเห็นโชคลาภของคนอื่นได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาล้วนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในดวงชะตารู้สึกว่าคนผู้นี้โชคดีหรือโชคร้าย แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นพลังแห่งโชคสีขาวและสีทองคำ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสีขาวหมายถึงความโชคดีและถ้าสีขาวสีทองรวมกันจะโชคดีแค่ไหน ก้าวเดียวกลายเป็นพระเจ้า แต่เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้น นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัยแต่เมื่อคนโชคดีเกินไปมันก็ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้ไหมว่าเป็นเพราะเขาได้รับเขตแดนสองขั้วดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้จึงเกิดขึ้นใช่หรือไม่ เมื่อคิดได้เช่นนี้ถังซานก็เปลี่ยนพลังเขตแดนที่ปลดปล่อยออกมาให้กลายเป็นโชคร้าย ทันใดนั้นแสงสีขาวรอบด้านก็เปลี่ยนเป็นสีดำเทาจางๆในขณะนั้นโลกทั้งใบราวกับสูญเสียสีสันไปทุกอย่างกลายเป็นมืดครึ้ม แต่ถังซานไม่ได้เปลี่ยนแปลงการรับรู้โชคของเขาพลังแห่งโชคลาภสีขาวและสีทองยังคงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า จนรัศมีแห่งความโชคร้ายด้านลบถูกพลังสีขาวและทองบังคับขับไล่ออกไป เห็นได้ชัดว่าเป็นสถานการณ์ของโชคที่โชคดีเกินไปไม่ได้รับผลกระทบจากความโชคร้าย ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ